จังหวัดหนองคาย เก็บน้ำผึ้งโพรงป่าเดือนห้าพร้อมขาย สหกรณ์ผู้เลี้ยงผึ้งโพรงป่าตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เก็บน้ำผึ้งโพรงป่าเดือนห้าที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรจุขวดพร้อมจำหน่ายทั้งปลีกและส่งแล้วกว่า หนึ่งพัน ขวด ที่สวนยางพาราและสวนผลไม้ในเขตบ้านไทรงามตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย สมาชิกสหกรณ์ผู้เลี้ยงผึ้งโพรงป่าตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ได้เก็บน้ำผึ้งโพรงป่าจากกล่องไม้ที่เลี้ยงตั้งกระจายไว้ภายในสวนยางพาราของตนเอง เป็นการเก็บน้ำผึ้งจากกล่องที่มีผึ้งเข้ากล่องช้ากว่ากล่องอื่นๆ ถือเป็นการเก็บตกในส่วนที่เหลือ ซึ่งปกติตั้งแต่กลางเดือนเมษายน ถึงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สมาชิกได้มีการเก็บน้ำผึ้งโพรงป่าที่เลี้ยงไว้เสร็จแล้ว น้ำผึ้งที่เก็บในช่วงดังกล่าว ถือเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าที่มีคุณภาพดีและรังผึ้งมีความสมบูรณ์เต็มที่มากที่สุด สำหรับผึ้งโพรงป่านั้น ปกติก็จะทำรังตามโพรงของต้นไม้ในป่า หรือทำรังในโพรงใต้ดิน แตกต่างจากผึ้งหลวงที่ทำรังบนต้นไม้ ขนาดตัวผึ้งโพรงป่าก็จะมีขนาดเล็กกว่าผึ้งหลวง ที่สำคัญไม่ดุมากเหมือนผึ้งหลวง ซึ่งการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าของชาวบ้านไทยเจริญนั้น จะเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติ คือสร้างกล่องไม้หรือลังไม้ทาด้วยเสน่ห์ผึ้ง จากนั้นก็จะนำกล่องไม้ไปตั้งตามป่า เพื่อล่อผึ้งให้เข้ามาทำรัง เมื่อเห็นผึ้งเข้ามาในกล่องมากพอแล้ว ก็จะนำกล่องมาตั้งเรียงไว้ในจุดที่กำหนด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณหลังบ้าน หรือสวนยางข้างบ้าน ที่สามารถดูแลได้ไม่ให้ใครเข้ามาขโมย ไม่ต้องหาอะไรให้ผึ้งที่เลี้ยงกิน ผึ้งจะออกไปหาอาหารตามธรรมชาติเอง คนเลี้ยงมีหน้าที่ทำกล่องเพิ่มขึ้น เพื่อให้ผึ้งได้แยกตัวออกจากรังที่มีผึ้งจำนวนมาก มาทำรังที่กล่องใหม่ ช่วงระยะเวลาที่ล่อผึ้งเข้ารังคือ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถือเป็นช่วงที่ผึ้งจะเข้ากล่องไม้ที่จะใช้เลี้ยงดีที่สุด และเป็นช่วงที่ผึ้งจะแยกไปตามกล่องไม้ได้มากที่สุด คือจากหนึ่งกล่องแยกเพิ่มเป็นหกกล่อง จากนั้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายน ที่ถือเป็นเดือนห้า ก็จะเป็นช่วงที่เก็บน้ำผึ้งที่มีคุณภาพดีที่สุด หลังเก็บน้ำผึ้งเสร็จแล้วก็จะปล่อยผึ้งคืนสู่ป่า เพราะในช่วงฤดูฝนจะไม่ค่อยมีเกสรดอกไม้ที่ถือเป็นอาหารของผึ้ง หากยังเลี้ยงไว้ผึ้งจะตาย ดังนั้นจึงต้องให้ผึ้งกลับไปอยู่ในธรรมชาติในช่วงนั้นก่อน เมื่อถึงช่วงเดือนพฤศจิกายน แม้ว่าจะไม่มีการนำกล่องไม้ที่จะใช้เลี้ยงไปล่อ ผึ้งที่เคยเลี้ยงก็จะกลับมาที่กล่องไม้เอง เป็นวัฏจักรเช่นนี้ทุกปี กล่องไม้ที่เลี้ยงผึ้งหนึ่งกล่องจะให้น้ำผึ้งตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ขวด ขวดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขึ้นอยู่กับขนาดของกล่องไม้ที่จะใช้เลี้ยง และจำนวนผึ้งเข้าไปทำรัง โดยเฉลี่ยแล้ว หนึ่งกล่องจะได้น้ำผึ้งประมาณ แปดถึงสิบ ขวด
ปีนี้เก็บได้หลายแล้วครับเริ่มเก็บตั้งแต่เมษาเมษาพฤเมษามากกับประมาณตันนะครับ
ครับผม
ประมาณตันก็เดี๋ยวนี้น้ำผึ้งเขาก็มีในสต็อกพร้อมจำหน่ายประมาณพันขวด
ครับผม
พันขวด
ครับผม
คันผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ
น้ำผึ้งเท่านี้มันดียังไงเนี่ยครับเท่านี้นะ
น้ำผึ้งเขาเป็นน้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นน้ำผึ้งที่ได้จากเกสรดอกไม้ล้วนๆบ่มีสิ่งเกี่ยวปนใดๆทั้งสิ้น เป็นน้ำผึ้งป่านานาชนิด
ครับผม
ก็จะมีตามป่าทั่วไปแหละครับ
ครับผู้ที่สนใจ ไอ้ทั้งทั้งจีทั้งทรงนี้ราคาเข้าสิคิดจังไดแตกต่างกันหลายบ่
ก็มีราคาปลีกราคาส่ง
ราคาปลีกกับปีกกับที่ ต่ำลงอยู่ครับถ้าเอาหลายเป็นยี่สิบสามสิบขวดหรือร้อยขวดราคาก็จะต่ำลงกว่าหันอยู่แต่ว่าราคา ราคาส่งราคาปลีกราคาส่งก็จะห่างกันอยู่ครับราคาส่งอยู่ที่ สามร้อย สามร้อยยี่สิบเนาะ
แม่น
สามร้อยยี่สิบราคาปลีกก็จะสามร้อยห้าสิบครับ
อืม แต่คันเอาหลายๆกว่านั้นก็อาจจะได้มีส่วนลดลงอีกเนาะ
ถึงสี่ร้อยบาท
ครับ
คันเขาเอาตรงแม่นบ่ครับ
ครับ
ผู้ที่สนใจน้ำผึ้งธรรมชาติ หรือสนใจการเลี้ยงผึ้ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับนายอาโนร่มเย็น ประธานสหกรณ์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สาม หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ หรือนายถนัดสายมายา รองประธานสหกรณ์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สาม สาม แปด จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน